สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นครับ จากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นต้นมา ประชาชนหลายครอบครัวได้รับผลกระทบทั้งชีวิตความเป็นอยู่และการประกอบอาชีพครับ วันนี้ทางรายการจะพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จักกับกลุ่มผู้ที่ได้รับผลกระทบในอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสภายใต้ชื่อโครงการร่วมใจสร้างกำลังใจเยียวยากลุ่มเยียวยาอำเภอระแงะครับ